เราก็อยากให้ดนตรีประเภทนี้มันได้เข้าถึงผู้คนมากขึ้น
สิ่งสำคัญคือทำให้สังคมได้เรียนรู้แล้วกัน ทั้งในเรื่องดนตรีและเรื่องอื่นๆ
ในไทยซึ่งตอนนั้นเราก็เข้าใจว่าคงแทบไม่ค่อยมีคนทำวง A cappella แบบนี้ เริ่มเห็นทิศทางแล้วว่ามันควรจะสามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้
ตอนนั้นเราแบบทำคอนเสิร์ตครั้งแรก ของวง แบบ เป็นแบบ full คอนเสิร์ตเลยครับ2 ชั่วโมงมีพักครึ่งมีอะไรเงี้ย แล้วก็ เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีคนดูอะไรแค่ไหนแต่ว่าเราก็บังเอิญไปได้ที่มาที่เขาเอื้อเฟื้อให้เราไปเล่นบอกว่าไปเล่นสิ อะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ให้แค่ที่นะไม่ได้มีสปอนเซอร์ด้านอื่นอะไรเงี้ย เราก็ไปที่เชียงใหม่ ครั้งแรกครับ base เพื่อนๆเราอยู่กรุงเทพนะแต่ว่าเราบินไปเชียงใหม่เพื่อที่จะไปทำคอนเสิร์ตว่าเขาให้ที่เรา
แล้วไม่รู้ด้วยว่าคนจะมาดูแค่ไหน คือคิดว่าแบบว่าเออสักสองสามคนก็โอเคละตอนนั้นอะ
ใช่ ปรากฏว่าเต็มฮอลนะครับก็คือแบบเต็มฮอลเลยคนมาดูเราแบบล้นแล้วก็
แล้วเขาไม่รู้จักเราด้วยนะตอนนั้นน่ะก็คือเราแบบเซอร์ไพรส์มากไปแบบจัดกันเองอดัมเซตเสียงเองคือแบบว่าจัดห้องกันเองอะไรเงี้ยทำทุกอย่างเองแล้วพอไปเจอคนดูที่แบบเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะแล้วเขา joy กับสิ่งที่เราร้องกับจำได้ไหมตอนนั้นที่แบบว่าเออร้องแล้วก็แบบว่าเอ้ยคนลุกขึ้นมาคนแบบตบมือให้เราแบบเฮ้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าอยากเอ้ยโอเคฉันว่าฉันมาในทางที่ฉัน อยากจะไปแล้วแหละอะไรเงี้ยเออมันค่อนข้างที่จะเจอแล้วก็อยากที่จะไปต่อในการทำ วง a cappella มากขึ้น
แล้วเราก็มาจัดอีกทีหนึ่งที่กรุงเทพเนาะด้วยโปรแกรมเดียวกัน ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้จัดคอนเสิร์ตครั้งนั้นเราไม่ได้รู้ว่ามีคนมาดูขนาดนั้นอะเราก็อาจจะเลิกทำไปแล้ว
การที่ประเทศไทย จะ appreciate a cappella หรือว่า แนวดนตรีอื่นมากๆขึ้นเรื่อยๆ และทำให้รู้สึกว่าแนวดนตรีเหล่านั้นสามารถ serve masses หรือว่าสามารถทำหน้าที่บางอย่างให้กับคนหมู่มากได้ การศึกษาสิทธิขั้นพื้นฐาน ความต้องการขั้นพื้นฐานของประชาชนก็สำคัญด้วยเหมือนกัน a cappella หรือแนวดนตรีอื่นๆนั้นจะเข้าไปอยู่ใน choice นั้นในใจคนได้
พูดง่ายๆก็คือเราเอาเสียงคนนะครับมาร้องด้วยกันโดยที่ไม่มีเครื่องดนตรี แต่ว่าเนรมิตจนทุกอย่างมันออกมาเป็นเสียงดนตรีซึ่งอาจจะเป็นเครื่องดนตรีแบบที่เราเคยได้ยินกันเนาะแบบ beatbox ก็อาจจะเป็นกลองเป็นทรัมเป็ตเป็นกีตาร์เป็นอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าอาจจะมาเป็นเสียงคน pure ๆเลยแล้วทำเป็นเหมือนวงประสานเสียงซึ่งมันจุดสำคัญมันก็คือความเข้ากันเนาะแบบ harmony
เรารู้สึกว่าในเมืองไทยมันไม่มีวงแบบนี้ พอมาเจอ a cappella เนี่ยก็รู้สึกว่าใช่เลย เราอยากทำแต่มันไม่มีวงในไทย โอเค ถ้าไม่รวม A Cappella Seven ซึ่งค่อนข้างสำหรับผมคือเป็นวงที่รู้จักในวัยเด็กเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าณตอนนั้นน่ะเราก็ไม่รู้ว่าในไทยจะมีวงแบบนั้นอีกไหม
4 ปีที่ผ่านมาแล้วกัน ก็คือจะมีพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่โอมชวนเราไปในงานที่ชื่อว่า Sing Out Asia ใช่ไหมครับก็เป็นการรวบรวมวง เหมือนกับเป็นสัมพันธไมตรีระหว่างโรงเรียนของญี่ปุ่นกับไทยใช่ไหมมาร้องอะคาเปลล่าร่วมกันเสร็จแล้วก็มีการแสดงโชว์แบบเป็นอะคาเปลล่าอย่างเงี้ยซึ่ง 4 ปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเราเห็นความเติบโตของสังคมอะคาเปลล่าคนรู้จักมากขึ้น แบบคนเต็มโรงมากขึ้นน่ะกับการที่จะแบบมาดูโชว์อะคาเปลล่าอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิด วันหนึ่งคนรู้จักเรามากขึ้นเราก็อยากให้ดนตรีประเภทเนี้ยมันได้เข้าถึงผู้คนมากขึ้นแต่ละโรงเรียนอาจจะมีวงอะคาเปลล่าของตัวเองอาจจะมีการสร้าง culture ใหม่มี competition มีการฝึกฝนทางด้านดนตรีมากขึ้นจากการที่เขาเห็นว่าเฮ้ยประเทศของเรา มีผู้ฟังที่เปิดโอกาสให้กับดนตรีแบบเนี้ยถ้าเกิดเขาเห็นว่าสังคมให้โอกาสน่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนได้มา ทำความรู้จักทั้งคอรัสทั้งอะคาเปลล่ามากขึ้น ใช่ครับอยากให้เป็นแบบนั้นครับอย่างที่เรามารวมตัวกันใน AYALAS แน่นอนว่าเราอยากที่จะเป็นศิลปินของเราเองด้วยคือแบบอยากเป็นศิลปินกลุ่มเนาะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการเป็นศิลปินกับการเป็นครูมันก็มีส่วนที่คล้ายกันก็คือเรา อยากที่จะถ่ายทอดบางอย่าง ในรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะนั้นในขณะที่เราฝึกฝนในฐานะศิลปินก็คือพยายามที่จะทำมันให้ได้เนี่ย เราก็ได้ฝึกฝนในฐานะเป็นครูด้วยก็คือแบบเพราะว่ามันเป็นการถ่ายทอดเหมือนกันมอบสิ่งดีๆให้กับคนเหมือนกัน
เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยทำไม a cappella มันต้องถูกมองว่าเป็นอะไรที่แปลกประหลาดแล้วมันก็ rare เข้าถึงยากอะไรเงี้ยแบบคนไม่ได้รู้สึกว่า a cappella เป็น เพลงทั่วไปได้เป็นเพลงแบบ ที่เขาจะเอามาฟังทุกวันได้เพราะอะไรทีนี้ตอนนี้มันก็เป็นโจทย์ของพวกเราที่เราอยากจะทำเพลง a cappella ให้ มันออกมาเป็นเพลงป๊อปหรือว่าเป็นดนตรีเหมือนกันแค่เราใช้เครื่องดนตรีต่างกันเครื่องดนตรีของเราคือเสียงร้องการที่เขาจะเปิดใจไม่เปิดใจมันก็อยู่ที่คุณภาพว่าเราทำมันออกมาได้ดีแค่ไหนตอนนี้เราก็พยายามที่จะ work กับคุณภาพของเพลงเราว่าเฮ้ยมันจะไปเป็นเพลงที่ ดีไม่ว่าจะถูกมองในมุมของ a cappella หรือไม่ใช่ a cappella ก็ตาม ในฐานะดนตรีชิ้นหนึ่งวงดนตรีวงหนึ่งเราดีหรือยังอันนี้มันก็เป็นเป้าหมายที่เรียกได้ว่าเรา พยายาม work เพื่อที่จะไปให้ถึงหรือว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเราพอจะ enjoy ได้อะไรเงี้ยก็อย่าให้ความคิดที่ว่าเฮ้ยเราเคยไม่ชอบ ดนตรีแบบนี้อะไรเงี้ยมันมาบล็อกเราแล้วกัน
เอาเป็นว่าเหมือนกับอยากให้ อะคาเปลล่าก็เป็นเหมือนดนตรีใน genre หนึ่ง ก็อย่างที่บอกว่าไม่ต้องฝืนครับถ้าฟังเราชอบ ก็ยินดีมากๆเลยครับถ้าฟังเราไม่ชอบวิจารณ์หรือว่าบอกต่อหรือว่าให้ความคิดเห็นตามปกติเหมือนที่ปัญญาชนเขาทำกัน <laughs> เนาะก็คือแค่นั้นเองมันก็คือไม่ต้องฝืนอะไรก็ ประมาณนั้นครับ
ถ้าฟังเราไม่ชอบลองเปิดอีกเพลงสองเพลงดูก็ได้ครับอาจจะชอบครับ
แค่อย่างน้อยเพลงเราทำให้เขารู้สึกดีในวันที่เขารู้สึกว่ามันเป็นแบบ bad day ของเขาอะมันก็ดีมากๆแล้วครับ